ไม่แล้วค่าไฟแพงขึ้นเพราะค่า FT ไม่ใช่เหรอค่าไฟในอนาคตไอ้เวรค่า FT เนี่ยท่านดร.กรเคยมาบอกให้เรารู้ทีหนึ่งแล้วว่ามึงคิดมั่วมึงไม่ต้องมีก็ได้มึงมาตั้งไอ้ค่า FT บ้าเนี่ยก็เลยเป็นอย่างเงี้ยดูดิมันก็จะเอาแต่เรื่อง แบ่งผลประโยชน์อย่างเดียวทั้งนั้นเลย
จริงๆเรื่องค่า FT ที่มันแพงค่าไฟที่มันแพงแล้วมันไม่สมควรจะแพงมาจากการประมูลโรงไฟฟ้าเกินความจำเป็นมันไม่ใช่ว่าไอ้ก๊าซมีไม่มีนี่หรอกก็คือคนโรงไฟฟ้าคุณเกินจำเป็น
ประเทศเนี่ยรอไม่ได้เพราะอะไรปริมาณก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยมันจะลดลงภายใน 15 ปี แล้วก็การพึ่งพา LNG นำเข้าเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อค่าไฟที่แพงขึ้นด้วยแล้วประเทศก็จะสูญเสียการเก็บรายได้จากค่าภาคหลวงแล้วก็ภาษีจากการเปิดสำรวจปิโตรเลียม OAC
ไม่แล้วค่าไฟแพงขึ้นเพราะค่า FT ไม่ใช่เหรอค่าไฟในอนาคตไอ้เวร คนละเรื่อง
ผมถามว่าพออ่านตำแหน่งก็รู้ว่าท่านไม่ได้มีความชำนาญในเรื่องสนธิสัญญาระหว่างประเทศเลยอันนี้สำคัญมากนะครับเราต้องไม่หลงประเด็น นะครับไม่งั้นเราจะพากันไปหลงประเด็นว่าจะมองเอาค่าไฟถูกค่าน้ำมันถูกทุกวันนี้มันก็ไม่ถูกอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวแล้วมันไม่เกี่ยวกันค่า FT เนี่ยท่านดร.กรเคยมาบอกให้เรารู้ทีหนึ่งแล้วว่ามึงคิดมั่วมึงไม่ต้องมีก็ได้มึงมาตั้งไอ้ค่า FT บ้าเนี่ยก็เลยเป็นอย่างเงี้ยแล้วดูดิมันก็จะเอาแต่เรื่อง แบ่งผลประโยชน์อย่างเดียวกันทั้งนั้นเลย
ครับ
เรารับไม่ได้ฮะแบ่งผลประโยชน์อย่างเดียว
ครับ ครับต้องกราบเรียนว่าจริงๆเรื่องค่า FT ที่มันแพงค่าไฟที่มันแพงแล้วมันไม่สมควรจะแพง มาจากการประมูลโรงไฟฟ้าเกินความจำเป็น
อืมนี่คือปฐมบท
มันไม่ใช่ว่าไอ้ก๊าซมีไม่มีนี่หรอกก็คือคุณโรงไฟฟ้าคุณเกินจำเป็น เช่นคุณต้องการไฟแค่ 25,000 เมกะวัตต์คุณก็มีโรงไฟฟ้าสัก 50,000 ถามว่าโรงไฟฟ้าอีก 25,000 เนี่ยที่มีเข้ามาเนี่ยรัฐก็ไปประกันรายได้เขาอีกคือเหมือนคุณเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแต่รัฐประกันรายได้ให้ว่าคุณขายได้ขายไม่ได้ฉันจะจ่ายค่าขายก๋วยเตี๋ยวให้เธอนะต่อให้ไม่มีคนซื้อเธอเลยก็เหมือนกับมีโรงไฟฟ้าอยู่นิ่งๆ
ใช่
25,000 เมกะวัตต์ไม่ได้จ่ายไฟแต่หลวงจะต้องไปประกันความพร้อมจ่ายให้เขาเรื่องมันคือตรงนี้ตอนนี้เรากำลังเหมือนกับว่าลิงแก้แหครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้แทนที่จะไปแก้ไปเอาตรงนู้นเลยเอาพื้นที่ทับซ้อนละกันอำนาจธิปไตยไม่ต้องไปคุยเอาตรงนี้ก่อนเอาผลประโยชน์พลังงานก่อนซึ่งจริงๆผลประโยชน์พลังงานเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่ออำนาจอธิปไตยมันมีแล้ว
อืม